มีให้แค่นี้ละ
09แต่ละ09มันมีแต่402
9นี่ถามว่าจะแปลได้ไหมมาจากลายเส้นของ ถ้าเขาไปออกซ่อนรูปคือไปออกกับธงชาติแต่ว่า ถ้า2 3 4 5ไม่มาก็ โอ้มันคู่ห่างอยู่นะ มัน04แล้วเข้า8ใช่ไหม ถ้าบนมีโอกาสเป็นไปได้นะ29นะเพราะผม
อันนี้ขายไงอะคะ
วันนี้บางครั้งอาจในรูปเขาอาจจะไม่ให้มาเพราะปีที่แล้วออก235แล้ว
อันนี้มีกี่ใบอะใบเดียว
ครับใบเดียว อันหนึ่งมาแน่นอนนะผมว่า ถ้าไม่พลาดนะเพราะว่ามันถือว่ายังไม่ไกลเส้นเท่าไหร่
น้องแก้วน้องแก้ว
มันยังไม่ข้ามเส้นนะมีลุ้นด้วย พอผมดูงวดที่แล้วถ้าเป็นตัวนี้08ก็โอเคนะ ผมก็คิดเฉยๆผมไม่พูด
เอาแถวนี้
รู้แต่ว่าศูนย์มาถ้าเรารูดก็ได้อะ
เอาให้ถูกนะแม่จะได้พาไปเที่ยวโรงแรม
วันนี้ยังไงก็ต้องเข้าหนึ่ง
เลือกก่อนเลือกก่อน
หนึ่งล่างหลักไหนเหรอ
อันนั้นนะ
เขาส่งพอกัน
อันนั้นใช่ไหม
มันจะมองเดี๋ยวผมขอเบียดดูก่อนเมื่อกี้ออก 08เนาะ
โอเค
ให้ดูบันไดสดๆไปเลย ความเป็นไปได้มันจะมีแค่3ตัวนะเลขล่างผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า คือเราบีบเอาตามบันไดนะตัวนี้เลขล่างแต่ผมชอบเลขหนึ่งตัวเดียวล่ะ แต่ผมจะมองดูไปตาม บันไดนะแล้วก็ ถามว่าความเป็นไปได้ในรูปมันเป็นได้แค่ไหน แต่ว่าผมชอบเลขหนึ่งเลยละวันนี้ชอบเลขหนึ่งเลขล่างเขียนเลยจ้ะ มันจะมีแค่3ตัวที่ผมมองเป้าไว้นะ เลขล่างเลขบนอย่าเพิ่งคิดนะ เอาแต่2ตัวล่างก็พอก่อน ใครจะเอาออกจากผมให้แต่ติดหนึ่งก็ไม่เป็นไร ในมุมมองของผมจะมีแค่นี้ FC จะเอา4เอา5อะไรมาใส่ก็ได้ได้หมด ได้หมดนะครับมีแค่นี้ตามตัวเลย ถ้ามา18ก็ถือว่าสวย หรือ81หรือเปล่าผมไล่ดู ว่าตามหลักมันต้องเป็น81นะผมเขียนผิดเลย มันต้องเป็น81กับ91นะนี่
กลับเอาก็ได้
กลับเอาเนอะกลับเอาเนอะเขียนผิดแล้วก็เอาตามนั้น
ไม่มีการลบ
ไม่ลบละเอาไปนี้ โอ้ว่าจะเขียน81นะกลายเป็น18เพราะว่าเราเขียนแบบสดเนาะไม่ได้เตรียม ปกติผมชอบ181อะ81อะ แต่ผมไปเขียนผิดเป็น18ได้ครับตามนั้นเนอะมันจะมี3ตัวแค่นั้นล่างอะที่ผมมองไว้
เก้า
91มีแค่นี้3ตัว เบื้องต้นเลยนะผมว่า มองยังไง1ก็ต้องมาล่างอะ ต้องมาล่างอะ81ถือว่าสวยนะ81แล้วก็หลักแสนเขาก็มา8อีกก็พอดีคู่กันพอดี8ท้าย8ถ้าออก81ถือว่าสวยมาก คือเชื่อม1ก็เรียกว่า ตัวเก่ามาตัว โยก8ไปอยู่หลัก10แล้ว1มาตบท้ายอ่ะถือว่าเข้าท่าเลย เอามกง่ายอ่ะตัวเก่ามาตัวปกติเขาก็ หวยสเต็ปนี้เขาชอบเอาตัวเก่ามาตัวเราไปเล็งเอาที่เลข8 8มาอยู่หลัก10แล้วก็1ไปอยู่หลักหน่วยก็ แค่นี้ก็โอเคแล้วนี่มีแค่นี้นะเลขล่าง เลขบน ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง กลัวมันจะจับฉ่ายก็เลยค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ก็ลองดูเนาะไม่ถูกก็ไม่เป็นไร ไม่รู้จะถูกไม่ถูกเนาะผมคำนวณอย่างเดียว ถูกงวดละตัว <laughs> งวดแล้วก็ถูกศูนย์เนาะ
ใช่
ก็ถือว่าเราไม่ถูกเต็มที่เท่าไหร่ก็ถูกศูนย์แค่ตัวเดียวก็ถือว่าไม่ถูกละ เพราะว่า <laughs> แล้วแต่จะรูดหน้าเนี่ยไม่รู้แต่แนวคิดผมจะ เล็งไปที่เลข1หลักหน่วยอ่ะ ใครไม่ชอบ81อะไรก็เอา41 31ก็ได้31ก็น่าคิดไปจับคู่อาจารย์แม่ก็ได้31ก็ได้ พอเลขเรามาสังเกตดู สามงวดมานี้เกี่ยวกับรัชกาลที่9หมดพ.ศ. 2470ก็ออกเลขล่าง
09
อายุก็89แล้วมาเมื่อกี้ก็วันเกิดเรียงกันเลยสามรายการ เหลืออย่างเดียวที่เรายังต้องแก้โจทย์คือพ.ศ.คิด1927นี่ผมนี่ทำไง โอ้1927ก็19มาก็ไม่เสียหายเนาะ
เอา09ก่อน
91มาก็ไม่เสียหาย
อันนี้ก็ยังแน่09 009
นะครับก็น่าจะประมาณนี้ผมไม่อยากคุยเยอะหรอก คุยนิดหน่อยพอแล้ว
709
เอาล่างผมให้แค่นี้ล่ะ ใครชอบหลุดจากหนึ่งคู่อะไรก็ได้ ใครจะเอา1 0 1 4 1 8 1 7 1อะไรก็ว่าไป แต่ผมจะเขียนให้แค่3ตัวพอ
แต่ว่า
ที่จะเอาช็อตแรกพอ ช็อตนั้นใครจะรูดก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง เนาะเอาแบบนี้ละ ขอดูอาจารย์แม่อีกรอบยังไม่มีอะไรเนอะแค่นี้ละ
09แต่ละ09 มันมีแต่402
9นี่ถามว่าจะแปลได้ไหมมาจากลายเส้นของ ถ้าเขาไปออกซ่อนรูปคือไปออกกับธงชาติแต่ว่า
002
ถ้า2 3 4 5ไม่มาก็ต้องไป7997มีแค่ตัวเดียว
790นี่บ่
อ๋อใส่เสื้อไซส์อะไร XL หรือเปล่า XL ไซส์อะไรไม่รู้เนี่ย มีไหม
790นี่บ่
XL ครับ XL
ดีดี690
นะครับ
นั่นน่ะ 402 มันมีสอง
ออก2 งวดแล้วมาเว้นงวดหนึ่งคือไม่ออกตัวเลขที่เขาเขียนให้
409 มันมีสองใบเลย
งวดนี้น่าจะลุ้นมานะน่าจะมานะ ไม่1กับ0ก็อาจจะมาแบบนี้ผมมองไว้แบบนี้
เอา109
ตามหลักถ้าเราไม่ใส่10เราจะใส่7กับ9อ่ะ
อ่า
พอดีเลือกเอา10มาใส่คือ7กับ9เราค่อยมาแถกันว่ามันเป็นไปได้ไหมดีกว่า
9นี่ก็
นะครับ
ไม่เห็นหมดใดบ่หัน 109
9779 ปกติเลขมันจะขึ้นสูงหน่อย ถามว่ามา79สวยไหมสวยอยู่นะ แต่ว่าเลข3หลักแสนเขาจะ
109
ถ้าศูนย์แล้วผ่ามาแล้ว
แกเรียก
ส่วนมากมันจะออกไม่สูงเท่าไหร่นะผมเลยมันก้ำกึ่งอะมองไม่ออกแล้วเราเอาเลขล่างอย่างเดียวก่อน เนอะรูปให้ฟังเลยนะนี่ ความรู้สึกผมนะ
ไหนมัน
เพราะหนึ่งสีน้ำเงินเขามีอยู่9แถบ สีแดงมีอยู่7 7 2แถบอยู่ฝั่งข้าง ถ้าออก797ก็ถือว่า <laughs> พ่อไม่ต้องพูดกันนะอยู่ประมาณนี้ นะเพราะว่า มันจะแปลไปตามรูปเลยอันนี้สิ่งที่ผมไม่ได้แปลลงรูป ไม่ได้เขียนเป็นอาจารย์แม่ก็จะมีตัวซ่อนเร้นคือ797ตัวเดียวอ่ะ ฝันเห็นพระสงฆ์เลข8จ้ะ ฝันเห็นลูกหมูตัวแดงจ้ะลูกหมูก็หมูเล็กๆก็114 11 41เน็ตบัวขอ1ตัวเดียวอะ แต่บนยังไม่รู้นะ ล่างขอ1เลข1ตัวเดียว1ก็จะเบื้องต้นผมให้11ตัวแรกก่อน นะครับมีแค่นี้ตามตัวเลย ถ้ามา18ก็ถือว่าสวย หรือ81หรือเปล่าผมไล่ดู